ในการต่อรองทุกครั้งนะซัพพลายเออร์เขาจะมีราคาอยู่ในใจของเขาว่าราคาเนี้ยเขาจะลดได้แค่นี้นะเขาเรียกว่า SOPA zone ลดได้แค่นี้นะถ้ากว่านี้เขาไม่ได้แล้วเราอ่ะจะทำยังไงให้เรารู้ว่าราคาที่เขาลดได้แค่นั้นอ่ะมันตรงไหนครูบอกวิธีการมันคือคู่เทียบไงคุณต้องมีคู่เทียบต้องมีเจ้าอื่นที่เขาขายราคาเนี่ยที่เขาขายสินค้าไอ้ที่เราจะซื้อเนี่ยว่ายังไงดูว่าราคามันอยู่ประมาณไหนเราก็พอจะรู้ได้แล้วว่าซัพพลายเออร์เขาจะมีราคาอยู่ในใจประมาณไหนสมมุติเราซื้อสินค้าอยู่ชิ้นนึงเนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณ 30,000 ซัพพลายเออร์เจ้านั้นเสนอมา 30,000 เราก็ลองดูเจ้าอื่นซิว่าเท่าไหร่เฮ้ยมันเสนอมา 35,000 เสนอ 38,000 เสนอเท่านู้นเท่านี้อยู่ใน range เดียวกันอ๋อเราก็พอจะรู้ได้แล้วว่าน่าจะประมาณ 28,000 ก็น่าจะได้นะ 25,000 ก็พอได้อยู่นะมันมีความคิดเราอยู่ในหัวแบบนี้มันทำให้เราต่อรองได้ง่ายเป็นผลดังนั้นเราต้องทำการบ้านไอ้ตรงที่หาคู่เทียบบางทีถ้าเป็นน้องๆก็มีการโอดครวญเหมือนกันนะ แล้วหามาก็ไม่ได้ซื้อเขาแล้วใครจะมาให้ราคามันก็มีในแบบนี้เช่นกันถ้าเกิดเราอยากที่จะได้ราคาอยู่เรื่อยๆมันก็ต้องมีการ balance supplier ซื้อเนาะแต่การ balance supplier มันก็ต้องไปดูกันเยอะนิดนึงมันต้องคุยกันลึกนิดนึงว่าการ balance เราจะคุ้มไหมเราจะได้ cost saving เยอะหรือเปล่าถ้าเราแบ่งการซื้อมันก็ต้องไปดูตรงนั้นอีกแต่ถ้าเกิดที่ครูบอกอยากให้เขาเสนอราคากันบ่อยๆก็ต้องเปลี่ยนการซื้อหรือไม่งั้นก็ต้องหาซัพพลายเออร์เจ้าอื่นอีกเยอะๆๆๆในสินค้าตัวนั้นว่ามันมีซัพพลายเออร์เจ้าไหนขายบ้างก็หาไว้ในระบบแล้วก็สุ่มถามเข้าไปอันไหนให้ก็ให้ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรแต่เท่าที่ครูถามเซลล์ทั้งหลายนะเขาบอกถึงไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรถามเข้ามาเขาก็ให้ราคายินดีให้อยู่แล้วขอแค่ถามเหอะเพราะบางครั้งเขามีโอกาสได้ขายอ่ะเราก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าซัพพลายเออร์เขาจะไม่ให้ราคาแม้ว่าเราจะไม่ซื้อเขาถามหลายๆครั้งก็ตามเอาเป็นว่าถ้าเขาเงียบก็โอเคก็ไม่ถามก็ลองหาเจ้าอื่นดูถ้ามันสุดสำหรับคุณแล้วสมมติคนทำงานนะก็คุยกับหัวหน้าว่ามันเป็นแบบนี้หาจนสุดแล้วมันสุดแล้วจริงๆไหมอ่ะก็ต้องดูตรงนั้นในตรงนี้ครูบอกคุณว่า เวลาเราต่อรองราคาซัพพลายเออร์เขามีราคาในใจของเขาอยู่แล้วดังนั้นเราก็ต้องทำการบ้านเพื่อที่เราจะล่วงรู้ราคาในใจของซัพพลายเออร์เพื่อที่เราจะได้ต่อรองแล้วมันเป็นผลประโยชน์กับเราถ้าเราไม่รู้เนี่ยการต่อรองในครั้งนั้นนอกจากเสียเวลาแล้วเราไม่ได้สิ่ง ที่มันจะเป็นที่สุดของเราในการ พูดได้เต็มปากว่าเฮ้ยฉันได้ราคา best price ดีที่สุดนะไม่ได้เลยดังนั้นเราต้องมีการวางแผนต้องมีการวิเคราะห์เหมือนอย่างที่ครูบอกต้องมีคู่เทียบเอามาดูให้เห็นเนี่ยค่ะมันจะช่วยการต่อรองครั้งนั้นคุณเป็นผลเนาะขอให้คุณ ทำการบ้านในเรื่องนี้เพราะมันช่วยบริษัทคุณได้ อย่าแค่มีแค่ซัพพลายเออร์เจ้าเดียวหรือว่า2เจ้าแค่นั้น เพราะมันจะไม่เห็นราคาที่ต่าง ไหนๆเราก็ทำตรงนี้แล้วเนาะเราก็ทำให้เต็มที่ทำให้สุดกำลังแค่ไหนแค่นั้น ขอให้มันสุดกำลังของคุณแล้วกันอย่าเพิ่งบ่นว่าโอ้มันไม่มีใครให้อย่างเงี้ยเอามันสุดกำลังเขารู้คุณได้ว่าคุณทำสุดกำลังแล้วครูขอให้คุณเรียนรู้และเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะถ้าคุณทำจัดซื้อบริหารจัดซื้ออยู่ครูแนะนำให้คุณอัพความรู้ตัวเองเพิ่มเพราะมันทำให้คุณเติบโตขึ้นมาได้ครูเติบโตจากการเรียนรู้แล้วเอาไปลงมือทำนะครูเรียนหมดทุกอย่างในงานจัดซื้อที่มีให้ครูเรียนสมัยตอนที่ครูทำงานเป็นน้องๆครูเอาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการพลพรรคลักจำก็ตามมันเลยทำให้ครูเติบโตแบบนี้ครูขอให้คุณเติบโตแบบนั้นเช่นกันหาความรู้ใส่ตัวแล้วคุณจะเติบโตในที่ทำงานเติบโตในตำแหน่งของคุณคุณทำอะไรไปไม่สูญเปล่ามันกลับมาสร้างคุณเช่นกันครูขอให้คุณโชคดีเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ